Audio Jungle.
วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารอเนกประสงค์ พระธรรมมังคลาจารย์ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิช รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายขจรเกียรติ รักพนิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา และคณะผู้บริหาร ร่วมกับมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ แพทยสภา สถาบันพระปกเกล้า และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์ สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ แปด ร่วมเปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสา ถวายพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย ประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ เป็นประธานพิธี เพื่อถวายการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ สามเณรและประชาชน จัดคลินิกเฉพาะทางรวม เก้า คลินิก โดยมีพระภิกษุสงฆ์ สามเณรและประชาชน เข้ารับบริการจำนวน สี่ร้อย คน วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าวต้อนรับทีมผู้เชี่ยวชาญจาก ดับเบิลยู เอช โอ ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการกำจัดโรคไข้มาลาเรียประเทศไทยระดับจังหวัด และหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีแพทย์หญิงวรยาเหลืองอ่อน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก ชลบุรี ร่วมลงพื้นที่ พร้อมด้วยแพทย์หญิงลานทิพย์เหราบัตร รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก ชลบุรี หัวหน้ากลุ่มโรคติดต่อและคณะ มีการนำเสนอผลการดำเนินงานกำจัดโรคไข้มาลาเรีย ปัญหาอุปสรรคและการแก้ไข รวมทั้งความท้าทายในอนาคต การบูรณาการงานกำจัดโรคไข้มาลาเรียไปสู่ระบบสาธารณสุขปกติ การบริหารจัดการงบประมาณ งานกำจัดโรคไข้มาลาเรีย และการบริหารจัดการเวชภัณฑ์ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสิริโสธรชั้นสอง อาคารทันตกรรมและการแพทย์แผนไทย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบาย และยุทธศาสตร์ด้านสุขภาพจังหวัดฉะเชิงเทรา ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา หัวหน้ากลุ่มงาน ผู้รับผิดชอบงานในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมนำเสนอนโยบาย และทิศทางการดำเนินงานด้านสุขภาพจังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อรับทราบนโยบาย และยุทธศาสตร์มุ่งเน้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก นำเสนอนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน ของผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา การดำเนินงานประกันสุขภาพในพื้นที่ การนำเสนอผลงานเด่น และผลงานที่มีโอกาสพัฒนา จำนวน สี่ กลุ่มงาน วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมดีเด่นระดับจังหวัด จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสุนันทาชนะวัน นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนางลาวัลย์อมรรัตน์ หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพ และรูปแบบบริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมดีเด่นระดับจังหวัด จำนวน สิบสอง สาขา ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายณัฐพงษ์สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วย นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อ สุขภาพจิตและยาเสพติด และผู้รับผิดชอบงาน To be Number One สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมเชียร์และให้กำลังใจ เยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขัน To be Number One Teen Dancersize Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก โดยจังหวัดฉะเชิงเทรา มีทีมเยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน เจ็ด ทีม
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.